มึงจำอีเจี๊ยบได้ปะ
อีเจี๊ยบคือใครวะ
เฮ้ย อ๋อมึงคนละห้องกับกูนี่หว่าเฮ้ยแต่มึงอยู่ห้องกูเดียวกับกูก่อนไม่ใช่หรอมึงไม่รู้จักอีเจี๊ยบได้ไง เด็กอนุบาลมึงจำชื่อครูอนุบาลได้บ้างไหมเทพ
วันเพ็ญ
ไม่มี มึงตั้งขึ้นมาไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้ว กูไม่ได้ไม่เขาพูดเขาชื่อวันเพ็ญจริงๆไอ้เหี้ย
ไม่มีเฮียไม่มีมึงเรียนที่เดียวกูจริงไหมเนี่ย
มีเขาใส่แว่นไอ้สัตว์ จริง
ไม่รู้
เขาชื่อวันเพ็ญจริงๆไอ้เหี้ย
เอาเฮียแต่เรากูเรื่องนี้
มี อ่า
<laughs> ทำไม
อ่าไอ้คนหนึ่ง
อ่ะ
ชื่อ teacher อ้อ
รู้จัก
เฮ้ยเหี้ยเผื่อพูด teacher ไอ้เหี้ย
รู้จักรู้จัก
เขาคุยกับกูตั้งแต่แบบอนุบาลหนึ่งอ่ะยันมไม่ใช่มอนุบาลเชี่ยเลยปสามเออไม่ยังคุยกับกู
<laughs> ไอ้เหี้ยกูสำลักน้ำวันแรกที่กูไปเรียนอนุบาลอะ สิ่งที่กูเกิดขึ้นอะและก็น่าจะเป็นกันทุกคนก็คือแบบเด็กไม่อยากจะเข้าโรงเรียนเพราะว่าเราจะห่างจากคนที่เรารู้จักดีแล้วคนที่เราไม่ต้องเรียกว่ารักก็ได้ตอนนั้นคงไม่รู้จักความรักเราแต่น่าจะรู้จักกับ
อืม
คำว่าสนิทสนมที่สุดก็คือพ่อแม่ของเราอยู่ดีๆพ่อแม่เรา
ผูกพันผูกพัน
มา AirDrop เราอยู่โรงเรียนเงี้ยเราก็หยิบปืนมันตั้งยิงครูเงี้ยลำบาก
อืม <laughs>
<laughs> ก็คือแบบอยู่ดีๆเราโดนส่งมาที่ไหนสักที่หนึ่งนะมันก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบทำใจไม่ได้เนาะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเว้ยแต่สิ่งที่ไม่ปกติคือกูไปเจอกับครูคนหนึ่ง ซึ่งเป็นครูประจำชั้นกูในตอนอนุบาลนะห้องเฮียอะไรไม่รู้กูไม่เคยอยากจำเลยเขาชื่อว่าเจี๊ยบมันเป็นบุคคลที่ไม่สมควรเป็นครูอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าคือแบบเหมือนโรงเรียนเฮียเนี่ย
อ่า
<laughs> กูไม่อยากเอ่ยชื่อโรงเรียนเอ่ยไม่ได้ด้วยเดี๋ยวติดเหลือง คือโรงเรียนเฮียเนี่ยมันเอาใครมาไม่รู้เว้ยแบบอารมณ์ประมาณแบบผอ.โรงเรียน เดินเข้าตลาด
อ่า
เจอป้าขายลูกชิ้นอยู่เอาป้าอยากสอนเด็กไหมโอ้อยากได้ตังค์เยอะไหมโอ้20,000โอ้ป้าไปแน่นอนอย่างเงี้ยคืออย่างนี้เลยคุณภาพคุณครูอ่ะ กูไม่ได้บอกว่า คนที่แบบคนขายลูกชิ้นคนแบบมันคงแม่ค้าเป็นครูได้ไหมไม่เป็นครูไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่กูไม่ได้พูดแต่หมายถึงว่าการเป็นครูมันควรจะมีเป็นแบบลายลักษณ์อักษรหรือว่ามีลักษณะที่ get เนาะ get เข้าใจใช่ไหมแบบคนมีประกัน เขาเรียกอะไรประกาศนียบัตรปะที่แบบแสดงถึงความเป็นครูแสดงถึงความน่าเคารพ
อ่า สิ่งรองรับรองรับ
คนควรมีอะไรอย่างนี้อะไรนะ
สิ่งรองรับไง
สิ่งรองรับคืออะไรวะ
ก็เอ้าก็ เชี่ยลืมภาษาไทยไว้สัตว์
<laughs> ไอ้คุณเจี๊ยบเนี่ย เขาแม่งเป็นครูแบบประเภทแบบไม่เห็นพวกกูเป็นสิ่งไม่เห็นพวกกูเป็นมนุษย์อ่ะ ไม่เห็นพวกกูเป็นเด็กอ่ะใช้เสียงดังใช้อารมณ์ใช้ไม้ตีใช้ไม้ฟาดอะไรว่าไปเว้ย เคยมีวีรกรรมที่เด็กเด็กอยู่ผู้หนึ่งอุจจาระแตกในห้องเว้ยคือเขาอั้นไม่ไหวด้วยความเป็นเด็กนะหูรูดมันไม่ดีคือเด็กคนเนี้ยเขาอุจจาระแตกเสร็จแล้วใช่ปะสิ่งที่ครูควรจะทำหรือคนที่แม่งเป็นมนุษย์อ่ะควรจะทำอ่ะคือแบบเอาหนูอุจจาระแตกเหรอคะนี่ครูพาไปเข้าห้องน้ำนะเดี๋ยวไปเช็ดก้นอะไรว่าไปเว้ยสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะสิ่งที่เจี๊ยบทำนะเขาได้กลิ่นอุจจาระเว้ย
อืม อืม
เขาได้กลิ่นอุจจาระเสร็จนะทุกคนยืนขึ้นเขาบอกงี้นะแล้วก็ให้ทุกคนอ่ะดมก้นกัน
อืม อืม
เพื่อหาว่ากลิ่น อุจจาระเนี่ยมาจากไหนเว้ยมึงว่าคนเขาทำกันงั้นไหม
จะควิกเกมเปล่าไอ้เหี้ย
มึงทำเพื่ออะไรแล้วแบบเด็กเด็กอนุบาลนะใส่ผ้าอ้อมให้เขาถอดตรงนั้นเลยเขาให้เด็กถือผ้าอ้อมตัวเองที่มีอุจจาระอยู่ข้างในเว้ยยืน
อืม อ่า
แล้วก็ชูแบบเอามือข้างหนึ่งจับไว้แล้วก็ยื่นไปข้างหน้าเว้ยแล้วก็ยืนอยู่กะยืนอยู่ท้ายหรือกลางห้องเนี่ยแหละให้ถืองั้นนะให้มันเหม็นนะ
อ่า
นั่นคือวีรกรรมหนึ่งในวีรกรรมของอีเจี๊ยบ วีรกรรมที่สองอันนี้วีรกรรมไม่เท่าวีรกรรมแรกก็คือช่วงเทศกาลคริสต์มาสอ่ะมันจะมีการแบบเทศกาลให้แจกของขวัญกันใช่ไหมเด็กคนนี้ซื้อของขวัญมาอะไรอย่างงี้เทศกาลคริสต์มาสนั้นก็มีการให้ของขวัญกันห้องกูอะแม่งกูสุดยอดมากเลยโคตรพีคเลยเฮียของขวัญนะทุกคนเอาของขวัญมาแลกกันเสร็จปุ๊บวะแลกกันเสร็จปุ๊บแล้วนะ
โอ้โห ใช่
อีเจี๊ยบบอกทุกคนเอาของขวัญตัวเองมาวางไว้บนโต๊ะ
อืม อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออีเจี๊ยบแม่งเดินเก็บเดินเป็นแบบเดินแบบไมค์คราฟเลยดูของปัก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 
<laughs>
มันดูของเข้าตัวเสร็จปักปักปักทุกคนเลยนะเว้ยมันเอาของขวัญที่พวกกูอะที่13ชิ้นได้มั้ง
อ่า
เอาไปให้ลูกมันคนเดียวหมดเลยเว้ยแล้วก็บังคับพวกกูไม่ให้บอก บอกตบนะไม่ได้ตีปากแล้วตบนะ
โอ้โหชีวิตคนเรา
โรงเรียนเอกชนครับเอกชนครับใครที่ยังมาไม่ทันเอกชนนะซึ่งเป็นเอกชนเนี่ยแหละถ้าเป็นโรงเรียนรัฐเนี่ยกูจะไม่กูรู้สึกว่าเออควรเป็นปกติแต่ไอ้ที่นี่เอกชนอ่ะกูเสียตังค์เป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นเพื่อเข้าไปเจอครูแบบกูเหมือนกูจ่ายตังค์20,000เข้าไปอยู่ในคุกอ่ะผมจ่ายตังค์20,000เพื่ออยู่ในคุก48ชั่วโมง
อืม เราอยู่12 ปี
<laughs> ไอ้ ทรมานสัตว์
<laughs>
เฮ้ยมันมีเยอะจนกูต้องย้ายห้องอ่ะย้ายห้องก็ดีขึ้นสิ่งที่ดีขึ้นคือสภาพการเป็นอยู่แต่สภาพจิตใจกูแตกสลายแล้วกูแตกแบบแตกมากๆเลยอ่ะไม่สามารถกลับไปนะคือแบบโดนกูตอนเนี้ยกูเป็นอยู่ด้วยคือเป็นโรคกลัวการตะคอกไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเดียวกันหรือรุ่นโตกว่านะตะคอกใส่แบบอยู่ดีแล้วเทพแบบไอ้เชี่ยใครทำของกูหายวะไอ้เชี่ยกูได้ยินแล้วกูแบบตัวสั่นเลยนะไอ้กูไม่ได้พูดเล่นนะกูเป็นจริงๆมันมี
โอ้โห
phobia อย่างนี้จริงๆด้วย ผู้ปกครองรู้เรื่องพวกนี้ไหมครับถ้าเป็นอีเจี๊ยบอ่ะอีเจี๊ยบนี่ที่โดนย้ายห้องเพราะว่าไปบอกแม่ซึ่งแม่ไม่เชื่อกูนี่เดี๋ยวจะบอกว่าก่อนว่าค่านิยมในสมัยตอนผมเมื่อ20ปีที่แล้วน่ะครูคือทุกอย่าง
นั่นสิ นะ
ครูทำอะไรถือว่าครูทำอย่างนี้เพราะครูรักนักเรียนนะครับ จำได้นะสมัยนี้ก็น่าจะมีอยู่ครูทำอย่างนี้เพราะครูแคร์เราครูตีเราเพราะครูแคร์เราครูด่าเราเพราะครูแคร์เราครูคือทุกสิ่งอ่ะแล้วพ่อแม่กูอ่ะมันมีนิยามอย่างงี้เพราะว่าเขาก็ยังมีค่านิยมที่ว่าครูทำทุกอย่างเนี่ย เพื่อแคร์เราเขาก็เลยคิดว่าการที่กูบอกว่า แม่ครับ อีเจี๊ยบเนี่ย ด่าผมตีผมนะครับแม่ ผมต้องการที่จะแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับคุณแม่ แม่กูก็บอกว่า ไม่ได้ลูก การที่ครูทำแบบนี้ลูก ก็คือครูเขารักเรา ครูเขาแคร์เราใช่ครูรักกูมากเลยตบหัวกูกว่าจะพูดให้เขารู้เรื่องว่าอีเจี๊ยบเป็นคนอย่างนี้จริงๆก็คือพ่อแม่กูมาเป็น spy มาแอบมามองเคยมีวีรกรรมอีเจี๊ยบด้วยที่แบบสมัยก่อนอะถ้าเด็กแม่งทำคะแนนได้เยอะภายในห้องอะจะมีการเพิ่มเงินเดือนซึ่งอีเจี๊ยบแม่งก็โอ้ โห เนี่ย yeah boy เขียนคำตอบตอนสอบปลายภาคอะเขียนคำตอบบนกระดานหมดเลยเว้ย ให้พวกกูลอกจะได้พวกกูจะได้คะแนนเยอะและจะได้เงินเดือนเพิ่ม
อืม
yeah boy what a genius
เออ
Yeah ฉลาดแกมโกง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาแล้วตาพองก่อนกูอยากให้มึงเล่าแล้ว
เออเรื่องมันมีอย่างนี้เว้ยกูนั่งอยู่ที่หนึ่งใช่ไหมแล้วด้านหน้าของกูอ่ะมันจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่
อ่า อ่า
นักเลงเออนั่นแหละครูเขาจะให้พวกนักเลงไปนั่งข้างหน้ามันจะได้คุมง่ายๆเออแล้วไอ้เหี้ยนี่มันแบบ มันถ้ามันเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะมันก็จะเป็นเพื่อนที่ดีเลยเว้ยแต่แม่งอ่ะปัญหาคืออย่างเดียวแม่งชอบแกล้งไอ้คนด้านหน้าไอ้นักเลง
อ่า
แม่งเอาปากกากูไป แล้วกูก็บอกเอาคืนมาเอาคืนมาสมัยนั้นยังแบบเอออย่างนั้นอยู่ยังเนิร์ดอยู่เออเอาคืนมาเอาคืนมามันก็คืนมา แม่งคืนมาแค่ปากกา
อืม
แล้วแม่งก็ซ่อนฝาไว้ไหนไม่รู้ เออแล้วกูก็พูดต่อเอาคืนมาเอาคืนมาทีนี้กูเครียดมากแล้วแบบพอตอนสุดท้ายใช่ไหมมันก็คืนให้กูเว้ย
อ๋อ โอ้ปกติ อ่า
เรื่องเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเว้ยแต่แบบเฮียมึงรู้ใช่ไหมคนมันเครียดอะ <laughs> เฮียคนโกรธอะโกรธอะแบบเฮียทำไมกูทำเฮียอะไรไม่ได้วะแบบทุบโต๊ะไปสามนี่ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
อ่า อ่า
แล้วแบบมันเป็นช่วงพักเบรกเว้ยคนแม่งนั่งเขียนสิ่งที่เรียกว่าจดการบ้านกันอยู่ เงียบๆเลย
<laughs> รู้แล้วโรงเรียนสาขาอะไรเนี่ยเฮีย
แบบ แม่งแบบ <laughs> แม่งแบบแม่งเออยังไงนะแม่งเงียบมากเว้ยตอนนั้นอ่ะไม่เป็นช่วงพักเบรกไงก็คือแบบเออมันแม่งนั่งเขียนจดการบ้านกัน
<laughs> อืม
แล้ว กูอะตึกตึกตึกดังดังลั่นชั้น
เออโอ้โหเออจำได้จำได้ตอนนั้นกูก็ได้ยินก็คือเหตุการณ์ก็คือแบบเทพโดนเพื่อนคนหนึ่งแกล้งที่มึงไม่นับว่าเป็นเพื่อนแหละแกล้งแล้วมึงแบบมึงรู้สึกแค้นอ่ะถึงมึงจะได้ของคืนแล้วแต่มึงรู้สึกแค้นมึงก็เลยทำการอัลติเมทลงโต๊ะก็คือการทุบโต๊ะสามทีเดมาเซีย
เออ เออ เออ
ว่าไป แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไร
ไอ้เหี้ย เออกูว่าฟุบลงร้องไห้อืออือแล้ว
อ่า
ทันใดนั้นเสียง
มึงร้องไห้เลยเหรอ
ร้องเออร้องเสียงจากข้างหลังห้องใครทุบโต๊ะ
อ่าลอง
ใครทุบโต๊ะ แล้วกูก็แบบไม่ตอบไงร้องไห้อยู่ที่กูทำให้กูทำอย่างไรกูร้องไห้อยู่ แล้วก็คนใครทุบโต๊ะไม่บอกมึงตายอะไรประมาณนี้มันไม่ได้พูดอย่างนี้นะเว้ยแต่แบบมันอย่างเงี้ย ไอ้เพื่อนก็ชี้มาตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะเออกูก็แบบนอนร้องไห้
อ่า
แล้ว ทีตอนนั้นมันก็บอกไม่ใช่มันก็บอกเอาไงวะ teacher รัตพรก็ ยังไงนะเรียกไปยืนด้านหน้าเขาตรงข้างหลังห้องที่เป็นโต๊ะครูเขาบอกทุบลงไป
อ่า ทุบโต๊ะทำไม
กูพูดร้องไห้เออ
อ่าแต่มึงร้องไห้
ร้องไห้
อืม
กูพูดไม่ได้
อืม
แล้วกูบอกพยายามพูดอะ
เออมันสะอึกสะอื้นเขาร้องไห้
พยายามพูด <laughs> เฮียกูก็พูดจนได้ว่าเออกูโดนแกล้งแล้วก็มันเขาถามว่าใครแกล้งแล้วกูก็ตอบไปว่าไอ้คนข้างขวาของกูแม่งก็โดนเรียกมายืนข้างๆก็ถามแกล้งทำไม
อ่า
อยู่ห้องเดียวกันทำไมไม่รักกัน
เขียเอ้ยหลักการทหารเนี่ยฮะอ่าไงต่อ
เออแล้วแบบเนี่ยเดี๋ยวให้ไปต่อยกลางสนามเลยใครชนะใครชนะเอาเลย
โคตรเหี้ย
เรียกชื่อกูนะไอ้ทัศน์เนี่ยติดเกมเนี่ยทำสันดานอย่างเงี้ยแม่งดูนะตัวอย่างของเด็กติดเกมเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โห อืม
เฮียกูแบบ ที่กูโดนแกล้งอ่ะ
เออกูโดนแกล้งอ่ะเนี่ยแหละเนี่ยแหละคือสิ่งที่แบบแม่ง
เออ
what the fuck กับสังคมในตอนนั้นมากเลยเว้ยซึ่งกูเห็นแล้วกูแค้นแทนอ่ะใช่แล้วมึงทำไงตอนนั้นมึงแค้นได้อย่างเดียวเลยเหรอ
แค่อย่างเดียว แล้วตอนนั้นเป็นตอนเช้าใช่ไหมพักเบรกตอนเช้าเออตอนเที่ยง กินข้าวขึ้นมานั่ง เป็น เหมือนก่อนคาบหลังเที่ยงมั้งก็ครูเด็กเด็กก็เริ่มขึ้นมาแล้วครูก็เออเข้ามาในห้อง แล้วเขาแบบพูดกันแบบเหมือนพูดถึงเรื่องกูที่กูทุบโต๊ะก็แบบนี่
อ่า
แล้วมันแบบมัน flashback อะ
อ่า
มัน flashback ไปตอนเช้าอะเหี้ยกูร้องไห้อีก
อืม
แล้วแบบไอ้ครูที่มาข้างหน้าก็เห็น teacher เปิ้ลนั่นแหละ teacher เปิ้ลของมึงอะ <chuckles> ก็บอก
<laughs>
เฮ้ยร้องไห้อีกแล้วใครร้องไห้อะร้องไห้ทำไม แล้ว teacher รัฐพรก็พูดอีกว่าดูเดี๋ยวเขาก็ลุกขึ้นมาพูดนี่นะทุกคนดูนะตัวอย่างของเด็กติดเกมเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
เช็ด ผมติดเกมผมนั่งร้องไห้เพราะผมรู้สึกการกระทำของผมเนี่ยแม่งสู้อะไรเขาไม่ได้เลยผมก็รู้สึกว่าผมเศร้าฮะเด็กติดเกมอะมึงร้องไห้ทำไมเด็กติดเกมอะคือก็คือแบบสมัยนั้นก็คือไม่ดีอ่ะใครที่โดนด่าว่าเด็กติดเกมอ่ะแล้วก็กลายเป็นว่าคำว่าเด็กติดเกมอ่ะแม่งโดนเหมารวมทุกอย่างเลยกับการกระทำเด็กที่ไม่ดี มึงบูลลี่ติดเกมมึงขับรถเร็วติดเกมเด็กแว้นติดเกมสกอยทาหน้าเทาติดเกมซึ่งในเวลาต่อมาแม่งกลายเป็นภารโรงสมน้ำหน้าไอ้เหี้ย